สวัสดีครับรายการเกาะติดการประชุมสมาชิกสภาผู้แทนรัษฎรรายการตามดูผู้แทนและการเมืองวันนี้กับผมวิชิตดิษฐประสบครับประปะกล้ารุ่นที่8ประธานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจออตรออตรอกลุ่มพันเอกพิเศษสุบันแสงพันซึ่งเป็นองค์การภาคประชาสังคมองค์การภาคประชาชน n อ o Thailand แดครับทางรายการเราเปิดสายด่วนให้คำปรึกษาข้อกฎหมายกระบวนการทางกฎหมาย ขั้นตอนการร้องทุกข์ร้องเรียนตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแห่งราชนาจักรไทยพุทธศักราช2560โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใ,จใ,จใดๆทั้งสิ้นครับการเมืองประเด็นร้อนวันนี้ครับคงหนีไม่พ้นเรื่องของท่านแรมโบ้ดสตอร์เสกสักรอัทาวงที่ออกมาทวงคืนพรรครวมไทยสร้างชาติและให้ท่านพิรพันธ์สารีรัตนวิภาคลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคครับ ตามที่มีข่าวเห็นบรรดากลุ่มสสของพรรครวมไทยสร้างชาติไปทานข้าวแล้วบอกว่าจะมีการย้ายพรรคไปอยู่พรรคอื่นคือพรรคใหม่เนี่ยโดยการนำของท่านสุชาติชมกินเนี่ยผมมีความรู้สึกไม่สบายใจมีความวิตกกังวลและมีสสหลายท่านโทรมาคุยกับผมว่าตอนนี้มีปัญหาในพักเกิดความ แต่เ้าสามัคคีกันผมก็ถามปัญหาเกิดจากอะไรบอกว่าเกิดจากหัวหน้าไม่มีความสร้างความอบอุ่นมีแต่ความแตกแยกแล้วหัวหน้าดูเอาเฉพาะคนของตัวเองเข้ามาทํางานมีหลายประเด็นที่ผมตั้งข้อสังเกตเพราะผมติดตามข่าวในฐานะที่ผมเป็นผู้ก่อตั้งพักรวมไทยสร้างชาติซึ่งท่านพิรพันธ์ ได้มาขอพักผมไปใช้ผมไม่ได้ขายนะครับผมให้เอาไปใช้เพราะตอนนั้นผมตั้งไว้เพื่อที่จะรองรับนะครับท่านาผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับซึ่งไม่ขอเอ่ยชื่อท่านแต่พอมาเอาพักไปแล้วกับทำให้พักตกต่ำและทำให้พักยิ่งแต่แย่ลงไม่มีความอบอุ่นไม่มีความสามคัคคีมีแต่ความแตกแยกในพักผมเองในฐานะผู้ก่อตั้งพักแล้วก็ วันก่อนผมก็เห็นนะครับอดีตหัวหน้าพักคนเก่าก็ไปยื่นหนังสือขับไล่ให้ท่านพิลพันธ์ออกจากหัวหน้ารวมถึงเห็นเรื่องของคุณสนธยาสวัสดีออกไปร้องเรียนหลายๆเรื่องในประเด็นอของหัวหน้าที่ผิดกฎหมายและตำรนูนผมจึงมีความวิตกกังวลใจอย่างยิ่งแล้วมันจะเกิดความเสื่อมเสียแก่พักรวมถึงท่านหัวหน้าเองทถ,ถูกปปชตรวจสอบนะครับให้มาชี้แจงก็ไม่มาชี้แจง ยิ่งล่าสุดประชุมงบประมาณแผ่นดินประชุมพรบง,งบประมาณสภาผู้แทนราษฎรประชุมแต่หัวหน้ากลับไปต่างประเทศไปเซี่ยงไฮไปจีนผมเองก็ถือว่าการประชุมพรบงบประมาณเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากเป็นเรื่องการดูแลคนทั้งประเทศดูแลแผ่นดินทั้งประเทศงบประมาณแผ่นดินทั้งแผ่นดินแต่หัวหน้ากลับไม่อยู่นะครับไม่อยู่ชี้แจงผมมีความรู้สึกว่าหัวหน้าเริ่มมีพฤติกรรมแปลกๆรวมถึง นะครับจะเข้าคอ,อรมอประชุมคอ,อรมอก็ต้องไปแอบเข้าหลังครัวนะครับปกหลบนักข่าวหรัวหน้าไม่เคยออกมาชี้แจงสักเรื่องเลยนะครับตานพิรพันธ์ไม่เคยออกมาชี้แจงสักเรื่องเลยตั้งแต่มีข่าวประเด็นถูกว่ายัางถือหุ้นยังเป็นกรรมการบริษัทและสิ่งสําคัญก็เอาคนในบริษัทเนี่ยไปเป็นบอร์ดการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเอาคนถือหุ้นในบริษัทไปเป็นบอร์ดการไฟไฟ้าฝ่ายผลิต ถือว่าเป็นผลประโยชน์ทับซ้อนทำ,ทำบอกว่าไม่เป็นบริสุทธิ์แต่ว่ามันไม่บริสุทธิ์หรอกครับเพราะเอาเอาคนในบริษัทไปไปถือไปเป็นกรรมการบอร์ดในการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเขาเรียกว่าผลประโยชน์ทับซ้อนเพราะคนคนนั้นเขาถือหุ้นในบริษัทของท่านด้วยนะครับเป็นกรรมการบริษัทในของท่านด้วยผมจึงอยากว่าัวหน้าหลายๆเรื่องหัวหน้าไม่ออกมาชี้แจงถ้าัวหน้ามาชี้แจงสังคมก็จะเข้าใจคนก็จะเข้าใจที่พักจะ ย่อยสลายหรือยุบสลายไปโดยนะครับการบริหารงานของหัวหน้าผมไม่อยากให้พักแตกแยกผมไม่อยากให้พักต่ําลงไปตกต่ําลงไปดังนั้นขอเรียนท่านหัวหน้าว่าผมขอทวงพักคืนครับหัวหน้าหัวขอทวงพักคืนท้าหัวหน้าไม่ให้คืนหัวหน้ากลาออกไปและให้คนอื่นเขามาเป็นแทนจะได้ไหมครับผมฝากเรียนถึงหัวหน้าพิรพันธ์นาสาลีลรัฐวิภาคด้วยผมให้ความเคารพท่านนะครับแต่ว่า ผมจําเป็นต้องรักษาส่วนใหญ่รักษาภาพรวมของพักไว้นะครับเพื่อประโยชน์ของบ้านเมืองเพราะพักต้องเป็นสถาบันของประชาชนจริงๆ